ดาวสิบมาสามหกศูนย์คูณสิบสี่โอ้โหฟรีครั้งสุดท้ายเจก็มาพันหนึ่งก็มีโอ้โหสาวถ้ำมาอีกสองโอ้โหแล้วตอนนี้หมื่นห้าไปเลยโอ้โห เอาแล้วครับผมจัดมาอย่างนี้ร้อยแปดสิบ
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมสาวถ้ำครับผมวันนี้จัดทุนไปฮะสองหนึ่งศูนย์เดี๋ยวเราจะมากระแทกกันสักตาละสิบนะฮะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจครับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมวันนี้ฮะ ไปดูก่อนเลยหน้าแดงมาสองครับหน้าเขียวมาสองฟรีมาหนึ่งสาวถ้ำมาหนึ่งครับผมโอ้โห <laughs> ตอนนี้ครับผมจัดกันไปโอ้โหหน้าเขียวก็มาฟรีมาหนึ่งมาสองโอ้โหแล้วคิวมาก่อน หนึ่งจุดห้าศูนย์ไปก่อนคิงก็มาครับผมสามก็มาหกก็มีคูณสามไปก่อนโอ้โหแล้วหน้าแดงมาก่อนเลยหน้าแดงบวกกันโอ้โหห้าพันกว่าห้าพันกว่า สี่แปดจุดศูนย์ศูนย์คูณห้าก็มาโอ้โหแล้วฟรีมาหนึ่งสาวถ้ำมาหนึ่งจัดกันไปอย่างนี้โอ้ยตึงกันก่อนเลยฮะตึงจัดจัดจัดตึงๆก่อนเลยฮะไม้แรกของเราโอ้โหไปดีครับสามร้อยไปแล้วฮะโอ้โหสี่ร้อยไปแล้วครับผมสี่ร้อยไปแล้วฮะยาวๆไปครับผมต่อเนื่องกันไปฮะรัวๆกันไปเลยครับผมห้าร้อยไปแล้วครับผมโอ้โห จัดกันไปอย่างนี้ครับผมหมูหกร้อยไปแล้วหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยโอ้โหครับจัดกันไปอย่างนี้โอ้โหห้าพันสองกันไปเลยครับผมจัดกันมาอย่างนี้ไปต่อเนื่องเลยครับผมโอ้โหมาอย่างนี้ครับตึงจะจัดจัดตึงๆก่อนเลยฮะไม้แรกของเราก็ต้องขยับกันเลยฮะจัดไปดีครับตาละสองร้อยรออะไรครับวัยรุ่นโอ้โหตอนนี้ไปดูต่อครับผม เอาละฮะสองสี่ศูนย์มาฟรีมาหนึ่งมาสองฟรีมาหนึ่งมาสองหน้าแดงมาสองโอ้โหหน้าเหลืองมาหนึ่งเอาละครับตอนนี้ไปดูต่อครับผมฟรีมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งจัดฟรีมาหนึ่งครับผมโอ้โหเอาแล้วฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามดอกสี่มาหรือเปล่าดอกสี่ดอกห้ามาเลยโอ้โห จัดไปดิครับผมฟรีสิบสองครับอือเอาแล้วครับผมตอนนี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงครับผมโอ้โห ไปดิครับยาวๆฮะอันนี้คูณสองไปก่อนคูณสองไปก่อนเจก็มา สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ คูณสี่คูณสี่หน้าม่วงมาอีกหกสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์คูณโอ้โหสามพันเจ็ด สามพันเจ็ดแล้วสองหมื่นสองมาเลยครับผมรัวๆฮะรัวจัดรัวตึงๆเลยครับผมโอ้โหสาวถ้ำของเราจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะฮะไปดูครับ ห้าพัน ไปแล้วครับผม ห้าพัน ไปแล้ว หกพัน เจ็ดพัน ไปแล้วครับผมโอ้โหทะลุทะลวงกันไปเลยนะฮะไปดีครับ แปดพัน ไปแล้วครับผมทะลุ เก้าพัน ไปแล้วฮะรัวๆไปครับผมจัดหนักครับผมจัดหนักฮะโอ้อ้าโอ้เอาแล้วครับตอนนี้ไปดีครับยาวๆฮะแหมจัดกันมาอย่างนี้ครับผมโอ้โหสองหมื่น สองหมื่นสามไปดีครับผม โอ้ยเอาแล้วตอนนี้ฟรีเหลือสิบเอ็ดฟรีเหลือสิบเอ็ดโอ้โหจัดกันไปอย่างนี้คูณแปดไปก่อนนะผมคูณแปดอ่ะฟรีมาหนึ่งมาสองฟรีมาหนึ่งมาสองหน้าม่วงมาอีกสองพันสี่ สองพันสี่คูณสิบคูณสิบไปก่อนโอ้โห เอาแล้วฮะสองพันสี่มาคูณสิบฟรีเหลือเจ็ดแล้วฟรีมาหนึ่งมาสองโอ้โหตอนนี้หน้าแดงจัดมาหน้าแดงมาสามหืมหน้าเขียวมาหรือเปล่าหน้าเขียวไม่มาฟรีมาหนึ่งมาสองโอ้โหตอนนี้สิบมาก่อนเลย สองร้อยจุดศูนย์ศูนย์ คูณสิบสองไปก่อนครับผมตอนนี้จัดหนักครับผมจัดหนักทุกดอกทุกไม้จัดไปอย่างนี้ฟรีเหลืออีกสองจัดไปครับผมสาวถ้ำของเราดูกันต่อเนื่องกันไปยาวๆสิบมาสามหกศูนย์คูณสิบสี่โอ้โหฟรีครั้งสุดท้ายเจก็มาพันหนึ่งก็มีโอ้โหสาวถ้ำมาอีกสองโอ้โหตอนนี้หมื่นห้าไปเลยโอ้โห เอาแล้วครับผมจัดมาอย่างนี้ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบคูณยี่สิบ สองร้อยก็มาคูณยี่สิบสองฟรีครั้งสุดท้ายจัดมายังไงโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ สองพัน สามพัน ไปแล้วโอ้โห สี่พัน ไปแล้วฮะ ทะลุทะลวง ห้าพัน หกพัน ไปเลยครับผม เจ็ดพัน ไปแล้วฮะ เจ็ดพัน โอ้โห แปดพัน ไปเลยครับผม แปดพัน ต่อเนื่องกันไปยาวๆ เก้าพัน ไปแล้วครับผมโอ้โห ไปฮะทะลุหมื่นไปแล้วทะลุหมื่นไปแล้วครับผมหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งไปแล้วหมื่นสองไปแล้วครับผมโอ้โห รัวไม่หยุดฉุดกันไม่อยู่ตอนนี้จัดไปครับผม หมื่นหกพันเก้าร้อย โอ้โหต่อเนื่องกันไปฮะฟรีครั้งสุดท้ายของเราจัดไปครับผมรัวๆเลยฮะตอนนี้คูณยี่สิบสองไปก่อนคูณยี่สิบสองโอ้โห ไปครับผมจัดไปไม้นี้ไม้นี้สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองครับผมโอ้โหต่อเนื่องกันไปยาวๆฮะรัวๆกันไปเลยครับผมมาอย่างนี้คงต้องสุดซอยกันแล้วครับผมตาละสี่ร้อยสิครับรอเลยละครับวัยรุ่นโอ้โหใจถึงอยู่แล้วนะตอนนี้บวกมา สี่หมื่นหกพัน ครับผม สี่หมื่นหกพัน สาวถ้ำมาอีกแล้วสิบมาสี่สี่ศูนย์คูณสองฟรีมาหนึ่งมาสองฟรีมาหนึ่งมาสองโอ้โหแล้วตอนนี้ไปดิครับหน้าม่วงมาหรือเปล่าหน้าม่วงไม่มาจัดหน้าแดงมาสองหน้าเหลืองมาสามโอ้โหคิงมาก่อนเลยสองสี่ศูนย์คูณหนึ่งคูณสองไปดิครับผมโอ้โหยาวๆฮะร้อยหกสิบก็มาสี่ร้อยก็มีโอ้โห หายใจหายคอไม่ทันนะครับผมตอนนี้จัดกันไปรัวๆเลยฮะรัวๆไปโอ้โหหน้าม่วงมาอีกห้าหกศูนย์ ห้าหกศูนย์โอ้โหร้อยยี่ สองร้อยสี่คูณสามไปดิครับยาวๆโอ้โหสองสี่ศูนย์มาอีกแล้วคูณสี่อือหือหน้าเหลืองมาห้าโอ้โหจัดกันไปอย่างนี้ฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีสามฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีสามดอกสี่มาไหมดอกสี่โอ้โห ไปดิครับอือหือดอกสี่ไม่มาสำหรับวันนี้นะฮะโอ้โหพอแค่นี้ครับบวกมานะฮะ สี่หมื่นสี่พัน นะผมถ้าชอบนะฮะอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ